มันมาเพียงแค่22ทีนี้22ลูกครับมันก็จะมีการแตกหัวรบย่อยนะครับเยอะมาก1ลูกเนี่ยบางทีแตกได้ถึง7หัวหรือว่า25หัวก็มีฮะขึ้นอยู่กับ การใช้งานของหัวรบประเภทนั้นๆแต่ก็เอาเป็นว่าในวันนั้นนะครับอิสราเอลมีการสกัดกั้นได้ เหมือนกัน เป็นบางส่วนฮะ ส่วนที่เหลือครับก็ลงเป้าหมายอย่างเต็มๆนะฮะโดนแบบจุกๆเลย แบบหนักๆแน่นๆนะฮะ เรียกได้ว่าเมืองณขณะนี้กลายเป็นเหมือนกาซาในอดีตที่ผ่านมาก็คือมีแต่เพียงซากปรักหักพังนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับไฮไลท์ของมันเนี่ยมันอยู่ที่5ลูกหลังครับ5ลูกหลังเนี่ยจั่วมาว่าเป็น hypersonic hypersonic นั้นเวลาที่มันลงเป้าหมายเนี่ย มันจะแบบวิ่งแซงฮะหัวรบแบบธรรมดา พุ่งตรงด้วยความเร็วที่สูงมากเพราะฉะนั้นถ้ามา5ลูกเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวังฮะที่ระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอล มันจะสามารถที่จะทำการตอบโต้ได้ เรียกได้ว่าการตอบโต้แทบจะเป็นศูนย์นะฮะ มันก็เลยทำให้ลงเป้าสำคัญสำคัญ ขีปนาวุธ hypersonic ของอิหร่านเขาเน้นเป้าหมายที่เขาต้องการจะเล่นนะเป็นเป้าหมายหลักแหละใช้ hypersonic ส่วนเป้าหมายรองๆเนี่ยนะครับก็ใช้บอลลิสติกแบบธรรมดาเล่นงานเข้าไป เมื่อปฏิบัติการของอิหร่านมันจบลงแล้วครับท่านผู้ชม ปล่อยเพียงแค่ 27 ลูกนะ สามารถไป สร้างความเสียหาย
เป็น new routine ที่แบบดีมากสุดตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนที่แบบเจอแดดบ่อยๆ
ช่วยลดต้นตอของฝ้าแดดจุดด่างดำนะคะแล้วก็ผิวหมองคล้ำ ให้คุณเป็นที่สุดของเรื่องฝ้า
คุณหนุ่มเรื่องฝ้าจุดด่างดำมากกว่าแค่ปกป้องสิวแต่ดูแลปัญหาฝ้าแดดจุดด่างดำได้ด้วย
โดยเฉพาะในฝั่งของในฝั่งนู้นได้ ทีนี้ล่าสุดนะท่านผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเช้าวันนี้เลยฮะวันที่ 23 มิถุนายน ก็ได้รับรายงานที่มาจาก สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ในฝั่งของอิสราเอลนะครับ ก็มีการไปพูดถึงคำพูดที่มาจากเจ้าหน้าที่สูง ในฝั่งของอิสราเอลว่าณขณะนี้นะครับอิสราเอลต้องการจะยุติปัญหา กับอิหร่านโดยตรง โดยเฉพาะการยุติที่มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ครับหลังจากที่อเมริกาประกาศชัยชนะและประสบความสำเร็จแล้วฮะส่ง CBU เข้าไปเล่นงานบังเกอร์ ถึงแม้ว่าอิหร่านมีการประกาศว่าเอ๊ะคุณทำได้เพียงแค่นี้เหรอ มันมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของสำคัญออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นอิหร่านต้องการจะสื่อว่า ปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จเลยแม้แต่น้อยแต่ว่าอิสราเอลเป็นผู้รับเคราะห์เพราะว่าอิสราเอลนี่แหละเป็นคนชี้เป้า ก็เลยต้องโดนนะฮะอเมริกาไม่โดน ทีนี้สื่อของอิสราเอลเนี่ยก็ต้องการจะกล่าวเสริมว่าตอนนี้นะ อิสราเอลเนี่ยเขาก็ยอมรับแล้วนะจ๊ะเรื่องของการหยุดยิงเหมือนเป็นการมาต่อรองอิหร่านว่าให้หยุดได้แล้วเพราะว่าเป้าหมายที่เขาต้องการก็คือที่ฟอร์โดเนี่ยนะครับ มันได้ถูกทำลายไปแล้ว เรื่องนี้ก็เลยถูกมองว่าอิสราเอลนั้นกำลังหาทางลงฮะ หาทางลงที่สวย คำว่าหาทางลงเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับหลังจากที่อเมริกาเนี่ยนะครับมีการประกาศชัยชนะแล้ว อิสราเอลก็ต้องการจะบ่งบอกว่าเอาละในเมื่อเป้าหมายเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วเขาก็น่าจะวางมือได้แล้วแต่ปรากฏว่าอิหร่านเขาไม่ยอมเขาไม่วางมือ ก็เลยจุดบั้งไฟเข้ามาใส่เลยเป็นปัญหาเมื่อมันเป็นปัญหาขึ้นมา